ฉันกลัว ฉันไม่มั่นใจ มันยากเกินไป ฉันทำไม่ได้หรอก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณพูดอยู่ในหัวของคุณหรือเปล่า มันคือเสียงที่คุณสั่งจิตใต้สำนึกคุณเองแบบนี้ซ้ำๆมานานแค่ไหนแล้ว สิ่งเดียวนะคะที่ทำให้คุณกลายเป็นคนสำเร็จแบบอัตโนมัติ นั่นก็คือการกำจัดเสียงเก่าๆ เสียงเดิมๆ ในหัวของคุณที่คุณพูดกับตัวเอง ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ครั้งแล้ว ครั้งเล่า กี่ครั้งแล้วคะ ที่คุณเตะตัดขาตัวคุณเอง ไม่ใช่คนอื่นนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณเขาฟังเสียงคุณ จิตใต้สำนึกของคุณเขารับคำสั่งจากตัวคุณแบบเฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นแค่คุณเปลี่ยนคำสั่งให้กับจิตใต้สำนึกของคุณ ฉันมั่นใจ ฉันเก่ง ฉันกล้า ฉันทำได้ ฉันคือผู้ชนะ ฉันคือผู้พิชิต ฉันคือคนโปรดของจักรวาล เปลี่ยนสิคะ เปลี่ยนเป็นคำพูดพลังงานสูง คำพูดพลังงานบวกเหล่านี้ แล้วโปรแกรมซ้ำๆ โปรแกรมซ้ำๆ โปรแกรมซ้ำๆ เพื่อล้างโปรแกรมเดิมที่คุณดาวน์โหลดไว้หลายสิบปีมาแล้ว ใช้เวลานะคะ สั่งจิตตัวเองด้วยการสะกดภาษาพลังงานสูง ใส่ลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ฉันเก่ง ฉันมั่นใจ ฉันทำได้ ฉันคือผู้ชนะ ฉันคือคนโปรดของจักรวาล พูดซ้ำๆ แล้วเชื่อด้วยนะคะ ทางเดินชีวิตของคุณจะเปลี่ยนอย่างแน่นอน ด้วยรักจากใจครูรุ้งนะคะ สวัสดีค่ะ